มันมีเรื่องของความมีน้ำใจที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไปทั่วโลกนะครับ มีหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อว่าลุคเออร์วินเขาทำคอนเทนต์ลงใน TikTok นะครับ แล้วก็น่าจะมีคนตามมากพอสมควรนะครับเขาเนี่ยทำคอนเทนต์ก็คือไปบอกพ่อค้าขายผลไม้ที่ภูเก็ตบอกว่าไม่ได้ทานอะไรมาทั้งวันเลย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินขอผลไม้สักลูกได้ไหมพ่อค้าคนนี้ใจดีบอกว่าเอาอะไรล่ะ เลือกเลย หยิบมะม่วงให้ แล้วก็ส่งไปให้ก่อนเลย คือก่อนที่เขาจะเลือกเนี่ยก็บอกว่าอ่ะเอามะม่วงไปไม่คิดเงิน ตัวลุคเออร์วินเนี่ยก็ถามซ้ำหลายต่อหลายครั้งว่าพี่ไม่คิดเงินจริงๆเหรอพ่อค้าบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องฟรีโอ้โหแล้วก็สุดท้ายแล้วมาเฉลยตอนท้ายบอกว่าอันนี้เป็น challenge เป็นการทดสอบ
มีรางวัลให้
2,000 บาท
ค่ะ
ยื่นให้พ่อค้าขายผลไม้เจ้านี้ ปรากฏว่าเขาบอกไม่เอา ขอเอามาแค่ 50 บาทพอเป็นค่ามะม่วง ตัวลุคก็ยังไม่ยอมบอกว่าพี่เอาไปเถอะเอาไปเถอะเขาก็ยังไม่ยอมเอาเขาบอกโอ้โหแบบ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เนี่ยประทับใจมากกับคนไทยคนนี้